안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กันนะครับ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เรามีนัดกันตอน4ทุ่มนั่นเอง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในวันนี้ใครจะเป็นคนถูกเปิดตัวมาเป็นคนที่ 2 กับสารคดีแบบติดตามชีวิตกว่าที่จะมาเป็น BABYMONSTER ในวันนี้หรือเปล่า ซึ่งในทุกๆอาทิตย์นะครับก็จะมีการปล่อยคลิปออกมาในวันพุธตอน4ทุ่มไทย แล้วก็วันอาทิตย์ตอน4ทุ่มไทย ดังนั้นวันนี้เนี่ยแฟนๆของ BABYMONSTER ก็เลยจับตามองรอคอยกันเป็นพิเศษเลยนะครับ บางคนเนี่ย3ทุ่มครึ่งปุ๊บก็คือเจาะขอบกอเอ้ยเกาะขอบจอรอแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นใครลองมาเดาๆกันดูนะครับ ถ้าหากว่าเรียงตามอายุแล้วเนี่ย คนแรกที่เปิดตัวไปพี่ใหญ่ของวงอย่าง RUKA นะครับ คนที่2เนี่ยหลายๆคนเดาว่าเป็นน้องแพรแน่นอน เพราะว่าน้องแพรเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่คนถัดมาจาก RUKA นะครับ จะใช่แพรหรือว่าพริตาหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น member คนอื่นๆ หรือว่าจะยังเป็นคลิปที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ RUKA อยู่ อันนี้ต้องมารอดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวใกล้4ทุ่มแล้วมารอกันได้เลย คิดยังไงคอมเมนต์กันมานะครับ นอกจากนั้นในตอนนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER เพิ่มเติมกับยอดผู้ติดตามนะครับใน TikTok นั่นเอง TikTok ของ BABYMONSTER ที่เป็น Account Official เลยนะครับ BABYMONSTER YG ยอด follow หรือว่ายอด follow เนี่ยทะลุ 200,000 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เจ้าแม่ Engagement ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว หรือว่าเอื้อมถึงแล้ว เพราะว่ายังมีการยืนยันเพิ่มเติมมาอีกในส่วนของ Instagram นะครับ Instagram Official ของวง BABYMONSTER ยอดติดตามหรือว่ายอด Follow เนี่ยก็ทะลุ 200,000 ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห ขึ้นเร็วมากๆเลย เป็นตัวแม่เป็นตัวจี๊ดแห่ง Engagement จาก Gen 4 อีกหนึ่งวงแน่นอน นี่ขนาดยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนะครับ มารอดูกันดีกว่าว่าถ้าเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยเขาจะมาแรงมาเร็วมาแบบว่าพุ่งพรวดพรวดพรวดขนาดไหนสำหรับคลิปนี้อัปเดตแบบเล็กๆ น้อยๆละกันนะครับ4ทุ่มนี้คิดว่าจะเป็นใครที่จะเปิดตัวมาเป็นคนที่ 2 ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็มาพูดถึงความปังของยอดติดตามกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามทุกๆช่องทางของ BABYMONSTER ไปติดตามกันได้เลย กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง